6 7 8 8ที่3ก้าวขาขวาไปข้างหน้า1เคาะ เคาะ2ยก3 4 5 6 7 8เอา8 1 8 2 8 3มารวมกันเริ่ม1 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8ที่4ช้าช้า2 1และ2 3และ4เตะ สะบัดขาขวา5และ6ต่อไปเปลี่ยนทิศไขว้หลัง7และ8กลับมาใหม่ค่ะ8 1 8 2 8 3 8 4
ทะเลาะกันอยู่แล้วแถวสองกับแถวสามทะเลาะกัน
เดี๋ยวจะให้จิกกันเดี๋ยวจะให้จิกกัน5 6 7 8 1 2 4 5 6 7 8 1 2 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8หยุดหยุดปั๊บเตรียมบินก้าวขาขวาไป1 2 หุบขาไปทางขาขวา ที่เดิมค่ะกลับที่เดิม เอา8ที่4ใหม่ค่ะหันหน้ามาหาเพน1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3 4หันซ้าย7 8ต่อไปทวิตค่ะสวยๆไปทางขวา1 2 5 6 7 8อันนี้ทวิตยากกว่า แปะทำแต่ข้างละ4เอาลองใหม่ค่ะลองใหม่
ใช่
1แล้วก็เข้าก้าวเข้ามา
เริ่ม ยัง ตีเลยค่ะ
เอาดูนะคะดูนะคะบล็อกสุดท้าย1 2 3 4 5 6 7
ยังไม่มีลืม ไม่ใช่ค่ะ ยังไม่เอาค่ะ ไม่เมื่อวานนี้ไม่กลับไม่กลับตัววันนี้เรากลับตัวแล้ว
ไม่ใช่ไม่มีท่านี้มีค่ะมีค่ะแต่ไม่กลับเพราะว่าโวยกันไง1
มันมีแต่เมื่อวานเนี่ยเมื่อวาน
2 3 4 5 6 7 8
แรกๆครูเพนเอากลับตอนหลังมาครูเพนไม่เอากลับ แล้วตกลงจะเอากลับหรือไม่กลับ เอากลับสิ
เอากลับดูเอากลับดู เริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7จบ เดี๋ยวทางนี้ทำท่าเดิมเพราะว่าทางนี้จะได้เห็นเอาเริ่มใหม่ค่ะ เอาเริ่มจากบินค่ะเริ่มค่อยอย่างอื่นไม่ยาก ทางนั้นทำได้ไหมก้าวขาขวามาแล้วหุบ ก้าวขาขวามา ไม่จะสอนเขาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เห็น1 2 3 4 5 6 7 8โอเคลองทำ เดี๋ยวทางนู้นก็จะไม่เห็นก้าวขาขวาไปแล้วหุบบล็อกสุดท้ายไปดิ
สุดท้ายเหรอ
1 2 3เอาใหม่ขาใหม่1 2 3 4ขานี้ไปนี่
แล้วหุบแล้วหุบนี่
ถูก
ไซส์เขาเรียกไซส์
ไซส์ซอกคอนี่แหละ
ไซส์เอ็นล็อก
ถูก 5 6 7 8เอาใหม่ เอาใหม่1 2 3 4 5 6 7 8เอาทำเฉพาะตรงนี้ก่อนไม่เป็นไรค่ะ จะได้เห็น เริ่มใหม่ค่ะ เริ่มทำบล็อกสุดท้าย มาดูราศีค่ะ ทางนี้ลูกหนูเอา ก้าวขาขวาไป1 2
บอกไปเลย
เอาปีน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 5 6 7 8ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ใช่บล็อกไม่ได้
ได้แล้ว
1 1ไม่ใช่ ไม่มี เราเรียกชื่อภาษาอะไร
เอาไปแล้วก็ถูก
มันไขว้แต่มันไขว้หลังค่ะเราเริ่มดู5 6 7 8จบแล้วเริ่มใหม่ เริ่มจากบินค่ะ เริ่มจากบินค่ะ น้องเล็กเริ่มจากหนึ่งเลย พี่อุ๋ยไม่ใช่พี่อุ๋ยเริ่มหนึ่ง
การสี่การสาม
เริ่มหนึ่ง
เริ่มหนึ่งไปเริ่มหนึ่ง
จำไม่ได้จำชื่อแบบไม่ได้
เริ่มหนึ่ง
พี่อุ๋ย เริ่มจากหนึ่งเลยค่ะ5 6 7 8 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 4ไม่มีแล้วค่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และบิน1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6ถูก จบแล้วค่ะ ง่ายไหม ง่ายไหม อ่ะ เอางั้นเอา
รองเท้าเต้นได้ไหมรองเท้า
โอ้ย ขาพองแน่ เริ่มที่นี้ค่ะ 1 2 6 7 8 1 2 5 6 7 8 1 2 5 6 ชัดชัดค่ะ 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 2 ซ้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4อันนี้ได้แล้ว ทิศนี้ค่ะ ใช่ใช่เดี๋ยวให้พี่แดงก่อน เริ่มค่ะ 5 6 7 8 1 2 5 6 7 8 1 2 3 4 7 8 1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8 1 2 ซ้าย 7 8 ขวาก่อน 1 2 3 4 เดี๋ยวก็รู้ใช่ไหมว่าเละ เละหรือไม่เละ
ไปนู่นได้แล้วเนี่ยจะไม่มีแดดแล้ว ไปย้ายกล้องเลยพี่หมู เออเนาะ พี่หมูก็บอกว่าตรงนี้ถ่าย ไปย้าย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 
ย้ายไปไหนอ่ะ
ยังไงฝนก็ตกอยู่ดี เห็นเขาเต้นเพลงนี้เต้นพื้นอย่างนี้ บ้านแต่ว่ามันอยู่ท้ายพี่หมด น้ำก็ไหลทางที่บ้านของหมด บ้านอื่นเขาลงหมดแล้วบ้านเราก็ยังไม่ลง เมื่อวานนี่เหรอ น่ะ เซ็นเซ็นเซ็นเดี๋ยวอย่าลืมเซ็น
เมื่อวานก็ไม่ได้เซ็น
เมื่อวานก็
เมื่อวาน
เมื่อวานก็ลืมเซ็น
ยืนเข้าแถวพี่แถวมาหน้าเลย
ไอ้
ยังไม่มีใครเต้นได้เปลี่ยนบล็อกหมดเลย
ครูก็ลืม
แจ๋วเหรอแกไปนครพนม
ใช่ใช่แล้วแกครูก็เดินไปจะเรียกอุ๋ย ไม่ใช่
ไตเติ้ล ได้เดี๋ยวก็ได้ไม่ใช่จะถ่ายนี่ก่อนไงมาอยู่ตรงกลางก่อน จะถ่าย สี่ทิศก่อน
เนี่ยคุณนายใส่แล้ว
ถ่ายสี่ทิศก่อน เอาท่าไม่ต้องเหมือนเมื่อวาน เอาท่าเพลงอะไรอ่ะ เอาสั่งเลยสั่งเลย ขอตรงนี้คนหนึ่งค่ะ มาก่อนมาก่อนถ่ายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่ถ่ายก่อน
นี่นี่นี่
โอเคโอเค ทำวางให้เห็นคน เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนอะไรก็ได้ไม่ต้องหันมามองกล้องค่ะ
แล้วก็กางปีกด้วยเปล่า
ไม่คนละเพลงคนละเพลง คนละเพลงเดียว ไม่เรียกค่ะไม่เรียกไม่เรียก เอาตกลงบินเหรอไม่บินเพลงนี้ไม่บิน เอาพี่โซ
อะไรอ่ะท่า
ท่าอะไรอ่ะอิสราเอล
เมื่อกี้ไปแล้ว
เออลอยพุงลอยแพไป
ข้างเลยยกสองข้างเลย
โอเค เอาเปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนที่แล้วค่ะ
แล้วถ่ายโยกก็ได้เนี่ยโยกมาก็ได้
อ้าวหยิบไปทำไปเถอะ ไม่ทำอะไรก็ทำไป โอเคครบแล้วสี่ทิศจบ กลับบ้านได้
เล็ก
ปวดหัว
อยู่นั่นแหละอยู่แล้วอยู่เลย
ยืนแล้วยืนเลยค่ะ
มันหุบข้างบนบางข้างล่าง ไม่ได้เลย ไปเรียกเรียกติดเลย เด็กใหม่เด็กใหม่